ทุกคนทุกคน
ค่ะเจ๊
เราจะทำยังไงดีให้ลูกค้าร้านเราเยอะขึ้น
จัดโปรโมชั่นไหมคะเจ๊ลดแลกแจกแถมอย่างเงี้ยลูกค้าชอบ
ก็ดีนะ แล้วพี่พรว่าไงคะ
แล้วอีกอย่างนะคะเจ๊เราต้องมี shelf โปรโมชั่นเด่นๆหนึ่ง shelf นะคะเจ๊
ดีชมพู่ความคิดดีมากงั้นเริ่มทำเลยจ้ะ
ชมพู่วันนี้เราเริ่มจัดทำโปรโมชั่นกันเลยไหม
พี่พรก็ไปทำสิทำตามที่หนูพูดนั่นแหละ
อืมโอเคโอเค
พี่พรทำไมเรียงแบบนี้ล่ะทำไมไม่เรียงจากเล็กลงมาใหญ่เรียงสับไปสับมาแบบนี้มันไม่สวย
ก็มาเรียงช่วยหน่อยสิพี่ก็ไม่รู้เนาะ
โอ๊ยเรื่องแค่นี้ก็ทำไม่ได้แค่เรียงสินค้าเองทำไปเลย
shelf โปรโมชั่นเราเป็นยังไงคะ เรียบร้อยไหมทุกคน
เรียบร้อยค่ะเจ๊หนูเลือกแต่ตัวขายดีมาเลยนะคะเจ๊หนูจัดสวยงามมากยังไงสะดุดตาลูกค้าแน่นอนค่ะ
อุ้ยพี่พรอย่าไปจัดของเขาค่ะ ชมพู่เขาจัดไว้เรียบร้อยแล้ว
ชมพู่ไม่ได้จัดค่ะ พี่เป็นคนจัด แล้วก็ยังจัดไม่เสร็จ
เอ้าไหนชมพู่บอกว่าจัดเรียบร้อยแล้วไงคะ
พี่พรจัดเสร็จหรือยังไหนดูซิเดี๋ยวเจ๊ก็มาถามโหสวยงามทำได้ไงเนี่ย
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะชมพู่ ก็พี่พรใช้มือทำไม่ได้ใช้ปากทำเฮ้ย จอดชิดขนาดนี้ฉันจะออกยังไงเนี่ย แล้วเจ้าของรถอยู่ไหน
เอ้า รถใครมาจอดขวางทางฉันเนี่ยฉันจะออกยังไง
อ๋อคันสีส้มนี่รถคุณเหรอ
ใช่
จอดชิดฉันขนาดนี้ไม่คิดเลยเหรอว่าฉันจะออกยังไง นี่ฉันนั่งรอคุณมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะรู้ไหม
ก็ฉันไปทำธุระแล้วเนี่ยรถใครจอดขวางฉันอยู่อย่างนี้เนี่ย
ฉันไม่รู้ มาถึงก็เห็นจอดอยู่อย่างนั้นละ ขยับรถออกให้ฉันเร็วๆฉันรีบ เสียเวลาจริงๆเลยอ่ะยายนี่เธอถอยรถมาขวางฉันทำไม
ก็ฉันจะออก โอ๊ยแล้วแกจะเข็นมาขวางฉันทำไม
ก็เธอมาขวาง
ฉันจะออกก่อน
ปล่อยฉันจะออกก่อน
ฉันจะออกก่อน
ปล่อยนะ
นี่พวกเธอทำอะไรกับรถฉัน
นี่รถเธอเองเหรอ
เธอนี่เองตัวปัญหาที่ทำให้ฉันเสียเวลา
มันจะเสียเวลาอะไรนักหนาแค่ไปซื้อของแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเหรอ เธอนี่เห็นแก่ตัวจริงๆเลยนะ
นี่เธอว่าฉันเห็นแก่ตัวเหรอ เอามือออกจากรถฉันเลยนะ
เฮ้ย อะไรกันอะที่จอดมีนะกว้างขวาง ไปแย่งอะไรกันอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ยาสีฟันซูเหรียญมันอันไหนเนี่ย น้องคะน้องคะ
หาตัวไหนไม่เจอหรอคะลูกค้า
ยาสีฟันซูเหรียญมันตัวไหนเหรอคะน้อง พี่หาไม่เจอเลยพอดีว่ามีคนฝากซื้อมานะคะ
เดี๋ยวหาให้นะคะลูกค้า ยาสีฟันซูเหรียญเหรอคะ ไม่มีนะคะลูกค้า ไม่มีนะคะลูกค้า
แต่เขาบอกว่าซื้อที่นี่ประจำนะคะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันหน้าพี่มาดูใหม่ละกัน
ยาสีฟันซูเหรียญมันเป็นแบบไหน ไม่เคยได้ยินชื่อป้าโนขาร้านเรามียาสีฟันซูเหลียนขายด้วยเหรอคะ
มียาสีฟันซูเหลียนก็ยาสีฟันสมายออนไง
เอ้า มันตัวเดียวกันเหรอคะ แต่หนูไม่เคยเห็นว่ามันเขียนว่าซูเหลียนเลยนะคะ
เอ้า แล้วตอนนี้ลูกค้ายังอยู่ไหม เดี๋ยวป้าจะเดินไปบอกเขา
ไม่ทันแล้วค่ะป้านกลูกค้าไปแล้ว ก็ลูกค้าไม่พูดว่ายาสีฟันสมายออน จะมายาสีฟันซูลงซูเหรียญทำไม
โอ้ยแล้วจะแถทำไมล่ะ นี่ทำงานมากี่ปีแล้ว
อะไรแม่ ฮะ หนูทำงานอยู่ ฮะ ตัวเล็กไม่สบายเหรอ เป็นยังไงบ้างตอนนี้น่ะ พี่พรคะ พี่พร ลูกหนูไม่สบายค่ะ
เป็นอะไรมากไหม
ตัวร้อนมากเลยค่ะ ต้องพาไปหาหมอด่วน
ไปสิไปรีบพาลูกไป เดี๋ยวพี่จะดูแลร้านเอง
หนูไม่มีเงินสักบาทเลยค่ะพี่พร ไปหาหมอก็ต้องใช้เงิน หนูเพิ่งจ่ายค่าเช่าบ้านไป จะทำยังไงดี
เอากับพี่ไปก่อนอะเดี๋ยวมีค่อยเอามาให้นะ
ขอบคุณนะคะพี่พร เดี๋ยวหนูจะรีบหามาให้เลย หนูไปก่อนนะคะ
ไม่ได้การละ มิทิน
ครับพี่พร
แกรู้ไหมว่ายายมะเหมี่ยวมันยังไม่ได้แต่งงานใหม่
ฮะ แล้วมะเหมี่ยวท้องได้ไง
ก็ลูกแกไงไอ้โง่
พี่พร
บอกความจริงมันได้แล้ว เลี้ยงลูกคนเดียวลำบากจะตายจะปิดไว้ทำไม
หนูไม่อยากเป็นภาระของใคร
มะเหมี่ยวลูกเราจริงๆเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ตอนที่แกทิ้งมันไปมันท้องได้3-4 เดือนแล้ว
เอ้ามะเหมี่ยวจริงเหรอ เราขอไปหาลูกได้ไหม
ไม่ได้
โอ๊ยจะโกรธกันทำไมไปพาลูกไปหาหมอ ลูกยังไม่สบายอยู่
ฮะ ลูกไม่สบายเหรอ เดี๋ยวพาไปหาหมอ เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจทิ้งเธอ เราขอดูแลเธอกับลูกได้ไหม
ไปรีบไปเร็วๆ
โอ๊ยไม่ปวดท้องจังเลย พี่นิวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเค
นิวรถเข็นขวางทางทำไมไม่เอาไปเก็บ
อันนี้รถเข็นของชมพู่ค่ะเจ๊
ของใครก็ช่างเธอก็รู้อยู่ว่ามันขวางทาง เห็นอยู่เต็มสองตาว่ามันขวางทาง ยังยืนเฉยอยู่ได้เอาไปเก็บ
โอ๊ยหิวน้ำไปกินน้ำก่อนดีกว่า
ขายดีจริงๆเลย เติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไอ้นิวทำไมของวางเกะกะแบบนี้
นิวไม่รู้นะคะเจ๊ อันนี้น่าจะชมพู่อะค่ะ
จากใครทำก็ช่างเธอก็เห็นอยู่ว่ามันเกะกะ จะรอให้ลูกค้ามาเหยียบก่อนหรือไง
ค่ะค่ะ ชมพู่เนี่ยทำอะไรไว้ก็ไม่เคยเก็บเลย
อุ๊ยทำไมเปียกหมดเลยอะไรเนี่ยลมเสียทำไมพระเอกคนนี้หล่อจังเลยอะ
อะไรเนี่ยน้ำอะไรเนี่ยฉันเกือบลื่นแล้วยายนิวแกเห็นไหมเนี่ยพื้นมันเปียก
เห็นค่ะ
เห็นแล้วทำไมไม่ไปเอาผ้ามาเช็ดจะยืนซื่อบื้ออยู่ทำไมหรือจะรอให้ลูกค้าลื่นหัวแตกก่อน
ค่ะ
ชมพู่ฝากไปซื้อกันแดด KA ตัวนี้หน่อยนะขี้เกียจเข้าไปอ่ะ
ตัวไหนนะ น่าจะตัวนี้แหละ อ่ะพี่พีคเนี่ย90 บาทเอามา
ไม่ใช่ตัวนี้
แล้วตัวไหนอีกอะเนี่ยโอ้ยน่าจะตัวนี้แหละ พี่พีคใช้ตัวนี้ไหม
ไม่ใช่
แล้วตัวไหนล่ะทำไมไม่บอกให้ชัดเจน
โอ๊ยเล่าให้ดูแล้วทำไมโง่จังเลย
ก็มันจำไม่ได้นี่รู้แล้วทำไมไม่ลองมาซื้อเอง
นั่นแหละเวลาให้ไปเรียนก็ไม่อยากไปโง่
ไม่ได้โง่ก็ครีมในร้านมีหลายตัวจะไปรู้หรอมันตัวไหน
โอ๊ยไม่รู้ก็อยู่ในนั่นแหละไม่ต้องกลับ
เอาพี่พีคจะไปไหนรอก่อนสิพี่พีค
พี่คะ หนูขอสแกนแล้วเอาเงินสดกับพี่ได้ไหมคะ
เอ้าทำไมล่ะคะ
หนูจะเอาไปหยอดตู้เติมเงินค่ะ
อ๋อ ได้ แล้วหนูจะสแกนเท่าไหร่ล่ะ
15 บาทค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่
นี่ค่ะ
ทำไมพี่ให้หนูแค่5 บาทล่ะคะ หนูสแกนตั้ง15 บาท
ก็พี่คิดค่าบริการ10 บาทเองคะ
พี่คะ แต่หนูมีเงินแค่15 บาท หนูต้องไปเติมเงินค่ะ
แล้วมันใช่เรื่องของพี่ไหมล่ะ
พี่เอามาให้หนูก่อนได้ไหมคะ15 บาท หนูไปเติมเงินเดี๋ยวหนูจะเอามาคืนให้ค่ะ
ก็ได้ แต่ต้องรีบเอามาคืนแล้วกัน
เล่เข้ามาจ้าเล่เข้ามาจ้า
แม่ค้าขายอะไรจ๊ะเนี่ย
ขายลิปบัตรบูจ้ะลองได้นะ แต่ถ้าลองแล้วชอบไม่ชอบก็ต้องซื้อ
ขอลองเบอร์2แล้วกันนะแม่ค้า
อะไร
แม่ค้า
หยุดใครสอนให้ทาลิปแบบนี้ ไม่มีความรู้ซะจริง ๆ เลย เดี๋ยวจะสอนวิธีการทาลิปที่ถูกต้อง อันดับแรกเราต้องเริ่มทาจากที่ริมฝีปากล่างก่อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เกลี่ยข้างบนนิดหน่อยแล้วก็เม้มริมฝีปากเบาๆแค่นี้สีก็จะเนียนสวยแล้วก็ติดทนนะคะ คุณลูกค้า
อ๋อได้ค่ะแม่ค้าแต่วันนี้ยังไม่ซื้อนะ เงินยังไม่ออกไปก่อนนะแม่ค้า
เอ้า มาลองของฉันแล้วไม่ซื้อเย็นป้า
นัดรีบขนให้ไวเลย ลูกค้ารีบเอาของก่อนเที่ยง
ครับครับเจ๊
โอ้ยลูกน้องก็ลาออกกันหมดคนพวกนี้งานหนักหน่อยก็อยู่กันไม่ได้
ดื่มแล้วสดชื่น ตาตื่น มีพลัง
ฉันให้ค้างค่าเช่า เดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่มีนะ ก็ย้ายออกไปเลย
ครับ รักษารอนานไหมลูก
ไม่นานเลยพ่อแค่เหลือหนูคนเดียวอ่ะ เทอมหน้าหนูก็จบป .6 แล้ว พ่อจะให้หนูเรียนต่อไหม
แล้วหนูอยากเรียนต่อไหมลูก
หนูอยากเรียน หนูอยากเป็นครู แต่หนูก็สงสารพ่อ พ่อตกงานมา3 เดือนแล้ว เราไม่มีเงินเลย
เรียนต่อเลยลูก พ่อจะสานฝันลูกให้เป็นจริงให้ได้
งานหนักนะ ทนไหวเหรอ
ผมทำได้ทุกอย่างครับเจ๊ขอแค่รับผมเข้าทำงานครับ
เอาให้ทดลองงาน1 วัน แป๊กอู้งานเหรอ เหลืออีกตั้ง2 คันรถ
ผมขอนั่งพักแป๊บนึงครับเจ๊
แค่วันแรกก็ไม่ไหวแล้วนะ ถ้าวันนี้ขนของไม่เสร็จ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีก
เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งยอมแพ้ลาออกก่อนนะเว้ย อยู่เป็นเพื่อนข้าก่อนทำคนเดียวข้าเหนื่อย
ผมน่าจะไม่ไหวครับพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งถอดใจดิ เจ๊แกปากร้ายแต่ใจดี ถ้าทนอยู่ได้ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเลย
พี่ดื่มอะไรครับ ดูสดชื่นมากเลย
อ่ะ รับไป พลังตันพาวเวอร์
รสชาติเปรี้ยวอมหวาน อร่อยสดชื่นไปพี่ผมพร้อมทำงานแล้วครับ
เอ้า
เฮ้ย
ได้การได้การ
เย้เสร็จแล้ว
ต้องอย่างนี้สิไอ้น้อง
อ่ะค่าแรงวันนี้เจ๊เพิ่มให้เพราะว่าขนของเสร็จก่อนเวลาเอาเป็นว่าเจ๊รับเธอเข้าทำงานนะ
ขอบคุณมากครับเจ๊ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาพี่จ่ายค่าตันพาวเวอร์ที่วันนี้ผมกินของพี่ไป
เฮ้ยขวดละ10 บาทเองวันนี้ค่าเลี้ยง
งั้นพรุ่งนี้ผมขอเลี้ยงพี่คืนนะครับ
จัดไปอย่าให้เสียไอ้น้องซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้เลยหาซื้อง่าย
<laughs> รักษาหนูจะมีเงินเรียนต่อแล้วลูก ชีวิตไม่มีทางตันใหม่ตันพาวเวอร์
คิดตังค์หน่อยค่ะ
500จ้ะลูกค้า
ขอจ่ายเป็นแบงค์20ได้ไหมคะ
ได้สิคะลูกค้าดีเลยพี่หมวยจะได้ไม่ต้องไปแลกธนาคาร
ขอโทษนะคะคือขอจ่ายก่อนได้ไหมคะพี่พอดีหนูรีบอะค่ะ
รอไม่เป็นไรค่ะแม่ได้มาจ่ายได้ค่ะลูกค้า
นี่ค่ะ99 บาทใช่ไหมคะ ไม่ต้องนับค่ะหนูนับมาแล้ว100 บาทไม่ต้องทอนค่ะ
เฮ้ยมันจะครบอยู่เหรอพี่
ครบอยู่แล้วแม่เราต้องเชื่อมั่นในตัวลูกค้าเนาะ
งั้นนับเลย
94 96
ไหนบอก100ไม่ต้องทอนไงวะขาดไปไหนตั้ง4 บาท
อุ๊ยนี่ไงชิโรอิตามหามาตั้งนานแล้ว คิดเงินค่ะ
290ค่ะ
นี่ค่ะพี่
อ้าวแล้วครีมกล่องนั้นจ่ายแล้วเหรอคะ
หนูซื้อมาจากร้านอื่นค่ะไม่ได้ซื้อที่นี่
น้องถือเข้ามาตอนไหนคะ
หนูเดินเข้ามาก็เห็นพี่ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์อยู่พี่คงไม่เห็นหนูหรอก
หนูซื้อของมาจากที่อื่นทำไมหนูไม่ใส่ถุงล่ะ
ที่ร้านสะดวกซื้อเขาก็ให้ซื้อถุงทั้งนั้นหนูแค่ซื้อกล่องเดียวหนูก็เลยไม่ใส่
อ๋อเหรอถ้างั้นคราวหน้าหนูมาซื้อของแล้วถือของเข้ามาในร้านนะให้หนูฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ก่อนแล้วค่อยเข้าไปเลือกซื้อของข้างในนะคะ
อ๋อค่ะ
เอาแล้วแบบนี้ซื้อชิ้นเดียวอ่ะจะใส่ถุงไหมเนี่ย
ใส่สิคะ
อ๋อนึกว่าไม่ใส่นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ90 บาท
อีก10 บาทเอาเป็นที่กันคิ้วไหมคะ100พอดีเลย
พี่ไม่เอาหรอกปกติพี่ก็ไม่กันคิ้ว
อุ๊ยไม่ได้นะคะคิ้วอ่ะเป็นมงกุฎของหน้าคุณพี่ต้องกันคิ้วนะคะ
พี่ซื้อไปพี่ก็ทำไม่เป็นหรอก
ซื้อไปติดบ้านไว้เดี๋ยวก็ทำเป็นเองค่ะ
เอามา100พอดีใช่ไหม
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
เท่าไหร่คะ
85 บาทจ้า
นี่ค่ะ
อีก15 บาทรับเป็นใบโกนหนวดไหมคะ
พี่เห็นหนูมีหนวดเหรอ
ก็ซื้อไปให้แฟนไงคะ
พี่เห็นหนูมีแฟนหรือไง
น้องยังไม่มีแฟนเหรอคะ
ก็ยังไม่มีนะสิ
ก็เห็นสวยๆแบบนี้นึกว่ามีแฟนแล้วอะค่ะ ทอน15 บาทนะคะ
ไม่ต้องหรอกพี่15 บาทใช่ไหมเอามาเลย